พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงที่สองของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับกับเรื่องราวของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับโดยคุณตีไตรลักษณ์ครับพี่ตีครับต่อเลยฮะไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ ฮะ <chuckles>
ท่านอายุเจ็ดสิบแปดไปรู้จักท่านแล้วก็ได้ไปฝากตัวเป็นลูกหลานท่านแล้วนะฮะตลอดสองปีที่ผ่านมาก่อนท่านจะแปดสิบเนี่ยเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับผม เราก็จะไปบ่อยแล้วทางนี้ใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับผมโดยเฉลี่ยเป็นยังไงฮะ เดือนปีละกี่ครั้ง
อืม อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์โอ้
<chuckles> อาทิตย์ละครั้งเลยเพราะว่าคือเรามีพรรคพวกเยอะไงฮะพอเราไปเจอของดีเราก็อยากจะไปบอกเพื่อนให้ไป
โหซึ่งซึ่งถนนหนทางสมัยนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้สะดวกสบายนะฮะ อ๋อ
แล้วเวลาเราเล่าเนี่ยเราไม่ได้ใส่สีตีไข่
ไม่ค่อยนะฮะ
เราเล่าแบบที่ว่าเราเจอจริงๆดีๆเขาก็อยากจะไป
เอาเอาเป็นว่าเนี่ยแหมเสียดายท่านมรณภาพแล้วผมยังอยากไปหาท่านเลยฟังพี่ตีเล่าเนี่ยฮะ
อืม เออ อันนี้พอไปแล้ว
ครับ
บริษัทเรามากขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อย
อ๋อครับผม
บางท่านก็ไปเองบางท่านก็ไปไม่ถูกก็รอเราก็พาไปทุกอาทิตย์เลยเพราะว่า
อ๋อครับ ครับ
หยุดงานวันอาทิตย์ก็ไปกันแล้ววันเสาร์ไปถึงเช้าตีสี่เพื่อรดน้ำมนต์แล้วหลังจากนั้นก็อยู่กับท่านครับ
อืมอืมไปกันแล้ว ครับผมแล้วก็กลับ อ๋อ ฮะ
ก็จะอยู่ก็อยู่จนประมาณบ่ายนะครับ
ครับผมครับ
ก็ถึงจะกลับกัน
ครับแล้วตลอดเวลาที่พี่ตีได้ได้รู้จักท่านได้ใกล้ชิดท่านเนี่ยนะมีคำสอนอะไรไหมที่ท่านสอนท่านแล้วพี่ตีเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยฮะ
ครับ โอ้หลวงปู่เน้นเลย หลวงปู่นี่เน้นมากเลยว่าให้มีศีล
ครับ
ศีลห้าเนี่ยแต่ท่านเน้นมากๆคือข้อที่ว่าอย่าผิดลูกเมียให้มีเมียเดียว
ครับ
มีผัวเดียวเมียเดียว
อืม
แล้วก็อย่ากินเหล้า
ครับ
ครูบาอาจารย์จะไม่ช่วยกินเหล้าแล้วก็คือกินเหล้ามันก็ทำให้ขาดสติ
อืม ครับผมก็เป็นเหตุทำให้เกิดเรื่องนู่นเรื่องนี้ครับผม
ทำให้เราผิดทั้งสี่ข้อ เสียหมดเลยถ้ากินเหล้าเรื่องเดียวแล้วเสีย
อืม
ขาดสติที่จะยั้งคิดใช่ไหมฮะ
ครับ
หลวงปู่สอนเรื่องศีล แล้วก็เรื่องที่ว่าบุญเนี่ยให้ทำบุญมากบุญน้อยให้ทำบุญไว้ให้เป็นเนื้อบุญต่อไปเรื่อยๆบุญไม่ได้ต้องต้องเกิดจากวัตถุหรืออามิสก็คือเงินทอง
ครับ อืม ครับ
เกิดจากกิริยาวัตถุสิบอย่างที่ว่ามีทั้งบอกบุญกันช่วยแรงยินดีเหมือนโมทนาบุญโมทนาไมยอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับ อ่าครับผมครับ ยินดีด้วยใจเราจริงๆนะฮะ
อ่าน่ะรู้สึกจริงๆว่าเออเขาทำดีนะเราก็ยินดีด้วยนั่นก็เกิดบุญแล้ว
อืม ครับ
พูดดีให้การคิดดีพูดดีทำดีมันก็ได้บุญทั้งสามอย่างไปแล้ว
อืม
อันนี้ว่าหลวงปู่เน้นเรื่องศีลแค่นี้เองแต่คราวนี้ท่านเน้นศีลแล้วบางท่านก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
เคยกินเหล้ามาตลอด หลวงปู่ แล้วหลวงปู่ลูกรับลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์มันยังกินปะปายท่านบอกว่าท่านก็จะช่วยคุ้มสักสองครั้ง
อืม ครับผม
สองครั้งครั้งที่สามนี่ถือว่าไม่รักดีแล้วล่ะครูบาอาจารย์ก็ไม่เอาละ
อืม ครับผม
และกรณีนี้ก็หลวงปู่เมตตานะฮะอย่างที่ว่า
ครับ
ช่วงหลังนี่นี่จะข้ามเร็วไปไหมว่าหลังจากที่ท่านสร้างวัตถุมงคลเนี่ย
อ่ะ ครับ
ตอนนั้นจำได้ว่าเราก็ถามท่านว่าหลวงปู่จะสร้างวัตถุมงคลให้ลูกหลานไว้ไปบูชาท่านบอกไม่ได้ไม่ได้ดอกครูบาอาจารย์ยังไม่ให้สร้างต้องแปดสิบก่อน
อ่า อ๋อ
เราก็รอระหว่างแปดสิบเราควรทำอะไรดี
อืม
ก็หลวงปู่ก็คุยหลวงปู่ว่าควรจะทำอะไรทำอะไรหลวงปู่ก็บอกว่าท่านน่ะชอบ
ครับ
ปลูกป่า
อ๋อ
แล้วก็ขุดสระน้ำไว้เวลากันดารน้ำแล้งจะได้มีน้ำไว้ใช้ใช่
มีน้ำไว้ใช้
แล้วปลูกป่านี่ปลูกยังไงหลวงปู่ท่านบอกก็ปลูกป่าแหละสัตว์ได้อายุ
ครับ
สัตว์ก็ได้อยู่ใช่ไหมฮะแล้วป่าเนี่ยมันชุ่มชื้นจะทำให้ฝนมาฝนมาก็เก็บน้ำคือท่านว่าเป็น
ครับ
step step ไปแล้วก็เอ้ยหลวงปู่ อย่างนี้พระแบบ พระพัฒนานะฮะ
ครับผม อืม
พระเขาเรียกวนะวนะคือป่าเนี่ยวนะ
ครับผม
พระวนะนะเนี่ยเป็นพระวนะโดยตรงเลย
อ๋อ ครับแล้วท่านพัฒนาแบบยั่งยืนด้วยนะฮะ
ครับตอนนั้นเมื่อตอนนั้นยังไม่มีดำริจะสร้างอะไรใช่ไหมฮะถาวรวัตถุอะไร
ครับ ครับก็ยังเป็นป่าช้าโล่งๆ เป็นที่ดินธรรมดา
ใช่เราก็ได้เงินจากทอดกฐินพระป่าถวายหลวงปู่หลวงปู่ก็ซื้อที่ซื้อที่ซื้อที่
ครับ อ่า
จากสุสานเดิม
ครับ สิบไร่อ่า
ป่าช้านะสุสาน
สิบไร่ ประมาณนั้น
มันก็เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบไร่
อ๋อ
แล้วแค่นี้ก่อนนะฮะ
ครับ
ท่านก็ไปซื้อป่าข้างใน
ครับ
ซื้อป่าที่ว่าเลยจากสุสานเข้าไปข้างในเนี่ยไปซื้อป่าจากชาวบ้าน
อืม
อ่ะซื้อป่าซื้อซื้อที่ดินเปล่าๆตรงไหนถ้าเป็นที่ดินลูกรังหรืออะไรท่านก็ขุดเสีย
อืม ครับ
เอาลูกรังมาถมนี่แล้วนั่นก็เป็นสระคือได้ประโยชน์หมดเลย
มาถม อื มครับผมครับ
ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่ม อ่าลูกรังมาถมทำถนนไปตอนหลังถนนก็เริ่มดีขึ้น แต่ขุดสระน้ำเนี่ยดีมากๆเพราะว่าที่สุรินทร์เนี่ย
ครับ
แล้งมากๆเวลาไม่มีแล้ว
อ๋อเวลาแล้งก็คือแล้งเลยนะฮะ
แต่พอมีหลวงปู่แล้ว อุดมสมบูรณ์
อืม
ป่านี่กี่ป่าล่ะหลวงปู่ได้รางวัลจากการปลูกป่าชนะรางวัลจาก
อืม โอ้ นี่คนไม่รู้นะฮะ
สมเด็จพระนางเจ้านะฮะ
ครับผมจาก
ที่คนไม่รู้ว่าตอนหลังท่านก็ได้ด็อกเตอร์เพราะ คือก็ถวายให้ฮะ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
ในการที่ว่าท่านสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ซึ่ง ซึ่งวิธีการของท่านมันเป็นวิธีที่ยั่งยืนนะฮะ
คราวนี้ ครับ
มันไม่ใช่ฉาบฉวย
ใช่
คือป่าไม้ให้ให้ความอุดมสมบูรณ์ฮะ
ท่านบอกว่า ตัดต้นไม้ท่านพูดใช่ท่านบอกว่าตัดต้นไม้ต้องรู้จักปลูก
ครับ อืม
กินปลา
คือตัดมาใช้ประโยชน์แล้วต้องปลูกคืน
กินปลาต้องรู้จักปล่อย
ครับผม
ก็คือต้องปล่อยให้เขา
อ๋อ ให้เขาได้ไปอ่าครับผมเราจะได้มีอาหารกินต่อ
วางไข่ด้วยอะไรด้วยใช่ฮะ ใช่อันนี้ก็คือว่าคุณต้องคุณต้องรักษาธรรมชาติด้วย
ครับ อืม
ไม่ใช่กอบโกยจากธรรมชาติทำร้ายธรรมชาติตลอดแต่หลวงปู่ไม่ได้พูดเยอะอย่างผมก็พูดแค่สั้นๆว่า
ครับ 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 คือเหมือนสร้างสมดุลให้ธรรมชาติครับผม
ตัดไม้ต้องปลูกป่าด้วยใช่สร้างสมดุลมันนั้นครับ
อืม ครับ
นี่พอพอถึงเวลาแปดสิบ เราก็ไม่ได้ทวงสัญญาหลวงปู่ก็บอกเออ จะสร้างนะ
อืม
จะสร้างก็ รุ่นนี้ฮะ
ไหนฮะ
ขุดสระ
ครับผมนี่คือ
แต่นี่เหรียญเงิน
ถ้าถ้า
รุ่นขุดสระที่ใครๆก็พูดถึงเนี่ยแหละฮะ
ถ้าหากจะพูดว่านี่คือ
นี่รุ่นแรก
วัตถุมงคลชิ้นแรกของท่านเลยก็ได้ ถูกไหมฮะ
มันมีพอดีมีคนมาตัดหน้าซะก่อน
ครับผม อ๋อ ฮะ
<laughs> กลับไปทางวัดเพชร
ฮะ ครับ
กรรมการวัดเพชรสร้างขึ้นมาก่อน
อ๋อ
แต่เป็นไม่ใช่อันนี้นะฮะ
ครับผม
สร้างก็คือสร้างสำหรับวัดเพชร
วันนี้มีมาให้ดูไหมของวัดเพชรไม่มีไหมไม่มีเลย
ไม่มีฮะเราเราก็ไม่ไปแล้วแต่ของเขา
ครับคือสร้างโดยวัดเพชร
สร้างโดยวัดเพชร
ครับผม แล้วหลวงพ่อ
อันนั้นเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่
ครับ แล้วหลวงปู่ก็เป็นคนปลูกเสก ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่แต่ของเราเนี่ย
อื ม ครับ
คราวนี้เรากลัวว่าแค่ว่าถ้าเราทำนี้ต่อไปมันก็จะเกิดการ
ครับ
ทับซ้อนกันเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้แล้วกันหลวงปู่
อืมอืม
เพื่อให้เป็นปฏิปทาหลวงปู่ในการ
ครับ
ปลูกป่าเราก็จะเป็นตั้งกองทุนปลูกป่า
ครับ
พระเครื่องที่เราสร้างนี่คือสร้างในนามกองทุนปลูกป่าจึงได้เกิดขึ้นมาโดยอาจารย์ยุทธนันท์ป่าวงศ์นะฮะ
อ๋อครับผม ครับอืม
สร้างกองทุนปลูกป่ามาแรกๆก็คือสร้างพระนี้ออกมาเนี่ยฮะ
อืม
ก็เงินได้เท่าไหร่ก็ให้หลวงปู่ปลูกป่าซื้อครับ
ครับ หลวงปู่ไปซื้อที่ซื้ออะไรทำอ่า ครับผม
โรงเรียนกำแพงพังก็ได้หลวงปู่แล้วแต่แล้วแต่หลวงปู่เลยจะทำอะไรก็ได้เราก็โมทนาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับอืม ครับผมเราก็ถือว่าเราทำบุญกับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับไม่ใช่ว่าต้องปลูกป่าอย่างเดียวอะไรก็ได้หลวงปู่จะทำก็
ครับผมที่เป็นสาธารณประโยชน์ครับผม
ใช่
นี่คือเหรียญรุ่นขุดสระ
ขุดสระนี่ครับ
นะครับ
ขุดสระนี้เนื้อเงินสร้างออกมาหกเนื้อ
เยอะไหมฮะ
มีเนื้อเงินที่ที่ดังๆก็เนื้อตะกั่ว
ครับ อืม
ท่านบอกว่าตะกั่วนี่แม่ไม่ทำลูก
ครับผม
คุณเอฟเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจครับ
ปืนไงฮะ
อ๋อแม่ครับผมอ๋อ
ลูกตะกั่ว ลูกตะกั่วคือถ้ามีลูกตะกั่วอยู่ปืนจะไม่ยิง
ครับ ไม่ยิง คือลูกยิงไม่ออก ก็คือไม่ทำลูกนะครับ
<laughs> ไม่ทำลูกแม่จะไม่ทำลูก
ครับผม
ส่วนรุ่นที่ว่าทองแดงเนี่ยนะทองแดงนี่เขาคนมีประสบการณ์กันเยอะ
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
กับรุ่นตะกั่วแล้วก็มีอะไรนะอืมปีกเครื่องบินนี่เขาเรียกอะไรนะ
ครับ
<laughs> อะไรเรียกไม่ถูก
อ๋อ ครับผม นะครับ
<laughs> อันนี้รุ่นทองแดงเนี่ยทหารที่ปากใต้เนี่ยฮะที่ไปรบเนี่ยฮะแต่นี่นี่นี่ผ่านมาหลายปีนะฮะ
ครับผม ครับผม
เหรียญเนี่ยไปปรากฏที่
คอ
ของทหารชุดนั้นอ่ะอยู่ประมาณสิบหน่วยนั้นมีสิบคน
ครับผม ครับผม
ออกเนี่ยฮะออกไปแล้วก็บอกว่าโดนถล่ม
อือฮึ
รอดมาคนเดียวคนที่ห้อย
เหรียญ
พุทธะนี่แหละครับ
อ๋อซึ่งเป็นเนื้อเป็นเนื้อทองแดง
วันนี้พุทธะก็เลยกลายเป็นดังไปเลยทองแดงเนี่ยฮะ
ครับผมอื ม
คุณเขนบอกว่าพันกว่าบาทไม่ใช่นะฮะสามพันไปแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
<laughs> ดูดูวิดีโอคุณเขนเนี่ยเราชมคุณเขนว่าตอนนี้สามพันแล้วนะครับ
อืม ครับพี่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 ตี๋ครับ แล้วไงต่อครับ คือหมายถึงว่า คือหลังจากที่ท่านเริ่มสร้างวัตถุมงคลแล้ว
ครับ
ครับ ท่านก็สร้างวัตถุมงคลออกมาทั้งหมดกี่รุ่นยังไงครับ?
วัตถุมงคลสร้างนี่คุณเดฟเวลาสร้างนี่ท่านก็บอกว่าต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะฮะ
ครับผม นี่นี่เป็นยังไงครับ?
จะต้องมีต้นคูยี่สิบเอ็ดต้นเราถามยี่สิบเอ็ดเราก็นึกว่าท่าน
อืม ต้นครูคืออะไรครับ?
ก็ต้นกล้วยเนี่ยฮะต้นใบสีใบสีคูเนี่ยยี่สิบเอ็ดต้นทำอะไรทุกอย่างให้ถูกต้องหมด
อ๋อ ต้นกล้วยครับผม ยี่สิบเอ็ด ต้น ครับ
ซึ่งอาจารย์ยุทธนัยก็ทำถูกต้องเรามีบันทึกไว้เป็นเป็นวิดีโอซีดีตลอดเลย
อืม อาครับผม ครับ ว่าพิธีทุกอย่างถูกต้องตามที่ท่านบอกหมด
ครับตั้งแต่นั้นมาก็
ครับ ครับ
กองทุนก็สร้างสร้างสร้างจนกระทั่งผ่านมาผ่านมาสิบปี
อืม ครับ
ค่อนข้างนานนะฮะ
ครับ ก็คือท่านอายุ เก้าสิบ แล้ว ถูกไหมครับ?
ผ่านมาสิบปีเก้าสิบใช่ใช่ใช่เออใช่ถูกต้องเลย
ท่าน เก้าสิบ ครับผมครับเป็นไงครับ เป็นยังไงครับ?
ก็เราก็เห็นว่าทางฝั่งสุสานเนี่ย
ครับ
เนื้อที่มันขยายคือมันก็ไม่ได้แล้วก็อีกอย่างมันก็
เยอะพอสมควรอ๋อ คือมัน หมาย หมายถึงว่ามันขยายจนสุดแล้วงี้เหรอครับ?
ต้นไม้เยอะเราไม่อยากไม่อยากตัดต้นไม้
อ๋อ
เราอยากจะสร้างปราสาทเพชรให้ท่าน
ครับ ปราสาทเพชร
ปราสาทเพชร
ครับผม
ชื่อปราสาทเพชร
อืม
คำว่าปราสาทเพชรเนี่ยก็คือว่าก่อนก่อนที่สร้างปราสาทเพชรเนี่ยพอดีตอนนั้นกลุ่มพวกเพื่อนเนี่ยทำทำเหมืองเขาไปได้หินบนภูเขาบนยอดภูเขาในหินเขียว
ครับ ครับ เออ สวย อย่างเงี้ย
เขียวเป็นมรกตเลยฮะ
โอ้โฮ ครับ
แต่ไม่ใช่มรกตขนาดนั้นคือเขียวออกเขียวเข้มเป็นเขียวแปลกๆสวยมาก
ครับ ครับผม เขียวเหมือนหยกงี้ไหมครับคล้าย
เขาก็บอกว่า
ๆ เหมือนหยกงี้ไหม?
เออจะเข้มกว่าหยกนะฮะเขาบอกว่าหินยอดภูเขาเนี่ย
อา ครับผมครับๆ อืม
เราก็บอกว่าเขาจะให้แต่ว่าต้องไปขน
ลงมาอาครับผม
ลงมาอะไรมาสกัดเองอะไรนะ
ครับ ๆ ๆ
เราว่าเอ้ยถ้างั้นเราจะสร้างก็ไปคือต้องกราบเรียนหลวงปู่ทุกอย่างที่จะทำอะไรนะฮะ
ครับผม ก็ไปรับว่าหลวงปู่ได้หินมานะ
หลวงปู่อนุญาตไหมดีไหมหลวงปู่ก็หลับตาอืมดีดีเนี่ยมาสร้างหลวงพ่อเพชรนะเอ้ยหลวงพ่อเพชรคือยังไงหลวงปู่หลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่เป็นพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์จะอยู่ในนี้แหละสร้างหลวงพ่อเพชรได้เลย
อย่างงี้ ๆครับผมอ๋อ อา อาครับผม อยู่ใน อยู่ใน อยู่ในปราสาทเพชรเนี่ยนะครับ
อยู่ในองค์พระยี่สิบแปดอ่าองค์พระหลวงพ่อเพชรก็คือ
อ๋อ ครับผม ที่อยู่ในปราสาทเพชร
ใช้ฮะที่อยู่ในปราสาทเพชร
ครับผม อ๋อ
เราก็โอ้โหขนหินมาถ้าถามว่ายากลำบากแค่ไหนบอก เนี่ยบารมีเต็มจริงเรื่องบารมีในการที่ขนมาขันติวิริยะตอนนั้นหินได้จาก
หินอยู่ที่ไหนฮะ
สระบุรีนี่แหละสระบุรี
จังหวัดสระบุรีแล้วขนไปสุรินทร์
ครับแล้วขน ขนมาสุรินทร์
ครับผม
แต่ว่าขนมาไว้ที่ที่ตรงลำตะคองก่อนเพื่อให้เขาสกัด
อ่าเอามาพักไว้ก่อนอ๋อ
สกัดเป็นพระก่อน
ครับผมครับผมครับ
สกัดเป็นพระก่อน
ฮะฮะ อื
<laughs> ก็นั่นนะคือแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยแม้กระทั่ง
ม
พระที่จะให้ทำนะฮะหลวงปู่ก็จะพูดว่าจะต้องเอาดินนครเจ็ดบุรี
อืม
โอ้ย มาจากไหนอีกเนี่ยเออน่าดินนคร
คืออะไรอ่ะแล้วครับผมนะฮะครับผม
เออเรามีเนี่ยนครนครปฐมนครพนมนครนายกนครศรีธรรมราชนครราชสีมาอะไรพวกเนี้ยดินเจ็ดนคร
นครศรีธรรมราชอ๋อ ครับ
เก้าบุรี มีอะไรอ่ะสุพรรณบุรีอ่ะบุรีรัมย์สุพรรณบุรีเพชรบุรี
ก็ บุรีรัมย์ อ๋ออ๋อ อ๋อ
ราชบุรีอะไร โอ้แต่ละแต่ไม่ใช่ว่า คุณเอ็มไม่ใช่ไปถึงไปหยิบดินง่ายๆนะ
เดี๋ยวครับต้องมีตำแหน่งที่ไปเอา
ใช่ฮะราชบุรีนี่ต้องลุยลุยน้ำครึ่งแข้งไปในโป่งอ่ะ
ซึ่งท่านจะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ
มาในนิมิตจะบอกอาจารย์ในนิมิต
ตอนไปเอา อ๋อ ครับผมอาจารย์ที่เป็นคนนำไปเอาดินพวกนั้นนะฮะ
ใช่ฮะ ไปเอาแต่ละอย่างนี่บอกว่าโอ้โหสาหัสสากันหมดทำอาจารย์เราเอาง่ายๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำต้องทำให้ดี
ฮะ แต่สุดท้ายทุกอย่างก็สำเร็จด้วยบารมีของท่าน
และหลวงปู่ก็บอกเองว่า ของกองทุนเนี่ยดีที่สุด
ครับผมอืม
พระดีที่สุดเราเราพูดนี้เราไม่ใช่ว่าเรายกตัวเองนะฮะ
ที่ที่ออกโดยกองทุน อ่ะครับผมเข้าใจครับผมครับ
ทุกวันนี้ที่เขาหาก็คือหาของกองทุนนี่แหละ
อืมกองทุนนะฮะ
ฮะ
เรื่อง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 ปราสาทเพชรหน่อยพี่
เรื่องปราสาทเพชร
คือมีคำพูดว่าที่พี่ตีบอกกับผมก่อนหน้านี้ว่าท่าน
อ๋อ ด้วยความที่สร้างแต่อายุเก้าสิบใช่ไหมฮะ
ที่ที่ที่อ่า ที่ที่คือทางกองทุนเนี่ยต้องสร้างเพื่อถ่วงเวลาหลายๆอย่างรวมถึงวัตถุมงคลด้วย
จริงๆสามารถสร้างได้เสร็จภายในแค่สองปีครึ่งเองเพราะทุกอย่างพร้อมหมด
ครับผมเริ่มสร้างปีอะไรพี่ ก็ก็ก็คือตอนท่านอายุเก้าสิบีถูกไหมฮะเริ่มสร้างตอนท่านอายุเก้าสิบ
<laughs> ป ใช่ใช่ครับ เก้าสิบ
อ่ะไม่เป็นไรเรื่องปีช่างมันพี่แล้วไงต่อฮะอ่ะใช้เวลาในการสร้างจริงๆเสร็จได้ภายในสองปี
นะฮะ จริงๆสองปีครึ่งก็เสร็จ
แต่
เพราะว่าที่ดินถมเรียบร้อยทำหมดทุกอย่าง
กับ
คราวนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าตอนนั้นหลวงปู่จะป่วย
อืม
ป่วยแล้วป่วยแล้วท่านไม่บอกใคร
ครับ
เอ๊ะเราก็
แต่ลูกศิษย์รู้ได้ไงฮะคือเฝ้าดูอาการท่านรู้ว่าท่านป่วยถูกไหมฮะ
ตอนนั้นท่านจะป่วยมากๆเราก็เอ๊ะทำไมท่านเหมือนกับว่า
อ๋อ ป่วยเป็นอะไรพี่เป็นหวัดอะไรประมาณนี้ฮะหรือว่าไง
เริ่มแรกจากอาการแค่นั้นแหละตอนหลังเอ๊ะทำไมท่านเหมือนหายใจไม่ออก
อ๋อครับผม อ่าเป็นหอบ
มีเสลดเยอะ
ครับผม ครับผม
เสลดพันคอแล้วก็เอ๊ะหลวงปู่เราก็ คราวนี้คืออาจารย์ยุทธนันท์เนี่ยเขาก็พอจะดีมีดีบ้างก็คือเรื่องตาในเรื่องอะไรเงี้ยฮะเขาดูว่า
ครับ
ต้องมีการช่วยหลวงปู่อีกแรงแล้วล่ะเพราะหลวงปู่เนี่ยไม่เอาอะไรแล้วท่านปล่อยตามเวรตามกรรมแต่เราจะช่วย
ครับ อืมครับ
ช่วยคุยกับเจ้ากรรมนายเวรท่าน
อ๋อ
เราก็จะสร้างปราสาทเพชรนี่แหละ
ครับถวาย
ครับใช่
ครับเพื่อต่ออายุท่านประมาณนี้ไหมถูกไหม
สร้างปราสาทเพชร มันมันมันมีนัยยะหลายอย่างการสร้างปราสาทเพชรเนี่ย
อ่าครับผมอืม
อันนี้ตอนที่สร้างปราสาทเพชรเราก็บอกหลวงปู่ว่า เนี่ยเราจะสร้างปราสาทเพื่อว่าวันหน้าเอาไว้เป็น
อืม
เหมือนว่าเป็นที่ให้คนมาปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเพชร
ครับผม ฮะ
พระพุทธเจ้าที่แปดพระองค์ก็จะอยู่ที่นี่ประดิษฐานที่นี่
ครับคือสืบทอดพุทธศาสนาว่างั้นไปอ่ะครับผม
อ่าแล้วก็ตรงนั้นไม่มีสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆ
อืมครับผม
อยากจะทำเหมือนถวายหลวงปู่
เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่ศรัทธาหลวงปู่ครับผม
นะเป็น ใช่ฮะเป็นกตัญญูตาถวายท่านด้วย
อืม
ก็ท่านบอกเออดี ดีดีทำได้ทำเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เริ่มแต่ไปซื้อที่ซึ่งใครก็ซื้อที่ไม่ได้
ครับ
แต่อาจารย์ยุทธนี่แกซื้อได้
อื
ซื้อเสร็จก็ทำทันทีเลยนะฮะเครื่องมือลงทำกันเต็มที่ช่างลงอะไรลงเลย
ครับ อ่าครับผมปรับพื้นที่นู่นนี่ลงฐานรากฮะ
ทำหลวงปู่ก็ไปทางวางศิลาฤกษ์วางเสาให้อะไรให้ทำเรียบร้อยปลูกต้นไม้ไว้ให้
อ๋อ ครับครับ
มีความสุขมากทำตอนนั้นว่า
อืม
รอปราสาทเพชรก่อร่างสร้างตัว
เสร็จแล้วอืมครับ
สองปีครึ่งแต่เอ๊ะหลวงปู่ป่วยบ่อยชักยังไงตอนนี้
อืมอืม
อันนี้ทำไงผมไม่ทราบว่าอาจารย์ไปไปรู้มาจากไหนนะฮะว่าต้องสร้างกิ่งห้าปี
ครับ ครับ อืม
สร้างกิ่งห้าปีนี่ฮะกิ่งห้าปีเนี่ยฮะรุ่นแรก
ฮะไหนฮะกิ่งห้าปี นี่ฮะ
นี่นะครับกิ่งเนี่ยครับ
ครับผม
เจ้าของวลีว่า
อืม
สร้างน้อยเสกนานเพราะนานมากตั้งห้าปี
ครับผม ห้าปีเพ่ออะไรฮะ
สร้างไม่สร้างไม่เท่าไหร่เอง
ครับผม
ก็ห้าปีเพราะว่า คือ เราก็อยากให้หลวงปู่อยู่ปลุกเสกเราก็ไปขอเหมือนกับว่าให้ท่านรับสัจจะกับเราว่าหลวงปู่ครับกิ่งเนี่ยเลยเสกห้าปีหลวงปู่ต้องรับนิมนต์เสกให้เราห้าปีนะ
อืม อืมอืม ครับ
หลวงปู่ก็ไม่ได้จะรับคำทีนะฮะท่านก็นั่งเหมือนกับนั่งกรรมฐานของท่าน
อ่าครับผม
แต่ท่านว่าอืมอืมอืมท่านรับปากจะเสกให้ห้าปี
อืมอืมอืม
เราก็มีความสุขแล้วท่านไงภายในห้าปีนี้
ฮะ อ๋อคือ
ท่านจะไม่เป็นไร
พี่จะถ่วงเวลายืดเวลาออกไป
ใช่เราจะ ใช่ครับเราซื้อเวลาแล้ว
นะครับ อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้ลูกไม้แต่เราก็ขอให้ท่าน
ครับครับ
ท่านคุยกับเทวดากับครูบาอาจารย์ท่านแล้วท่านได้
อ่า ครับ พอท่านรับปากปุ๊บพี่ก็สร้างห้าปีซึ่งห้าปีท่านอยู่แน่นอน
<laughs> สร้างกิ่งห้าปี
ครับผมอ๋อ
สร้างแล้วก็เสกไตรมาสเสก
แล้วตอนจองนี่คนจองไม่เข้าใจเหรอเอ้ยทำไมถึงต้อง
ต้นปีเสก คนจองไม่เข้าใจตอนแรกคนจองเข้าใจว่าเอ๊ะกิ่งห้าปีเสกตั้งห้าปีจะรับพระเมื่อไหร่และหลวงปู่อายุมากแล้วบางคนพูดขนาดนี้เราบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้น
อ่าครับผม ทำไมต้องห้าปี ครับ อืมอืม
คุณรู้ได้ไงว่าหลวงปู่จะอยู่ไม่ถึงคุณเองอาจจะอยู่ไม่ถึงก็ได้
ครับ อืมคือมันเป็นนัยยะที่ทางลูกศิษย์อยากให้ท่านอยู่
บางทีเราก็ไม่อยากจะพูด
ครับผมอ๋อ
เพราะว่าพูดเลยเดี๋ยวแก้เคล็ดไม่ได้ไงฮะ
อ่าอ่าครับผมแต่ณตอนนี้พูดได้แล้วคือเฉลยทุกอย่างนะฮะ
บางทีก็ไม่อยากพูดไป พูดได้แล้วว่า จริงๆเราทำอะไรไปตอนนั้นโดนว่าโดนด่าโดนมองไปในแง่ไม่ดีไปหมดเลย
อืม ครับผม ครับแหมพี่ตี
ก็
เวลาหมดจริงๆพี่ขอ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 ร่วมนิดนึงนะ
<laughs> ได้ครับ
คือกลับมาที่ปราสาทเพชรต่อท่านได้เคยเอ่ยกับลูกศิษย์เลยว่าถ้าท่านมรณภาพ
ใช่ครับ ถ้าท่านบอกว่าถ้าปราสาทเพชรเสร็จแล้ว ให้เอาท่านท่านจะมาอยู่ที่นี่แล้วถามว่า
ครับผม
หลวงปู่จะย้ายท่านบอกไม่ใช่เมื่อเราไม่อยู่แล้วให้เอาร่างเราไว้ที่นี่
ครับผม
ใส่โลงไว้สองปี ให้แข็งอ่ะแล้วจับลุกขึ้นยืนให้ถือไม้เท้าอีกมือหนึ่งถือไม้หวาย
ครับ อืม ครับ
ท่านจะคอยเคี่ยลูกศิษย์ที่ดื้อ
อ๋อ
ให้ไว้ที่ปราสาทเพชรนี่แหละแต่ถามว่าทำพิธีกรรมไม่มีมีแต่คำพูดท่านซึ่งทุกคนเนี่ยได้ยินรู้นะฮะ
ครับ ครับ ว่าท่านต้องการอย่างนี้
ต้องการอย่างนี้ครับ
ครับผมทุกวันนี้ไปที่วัดคือสังขารท่านไม่เน่าเปื่อยถูกไหมฮะ
สังขารตอนนี้อยู่ในโลงแก้วประดิษฐานอยู่ที่ปราสาทเพชรเนี่ยครับ
ครับผม ครับ ในท่วงท่าที่ท่านบอกไว้ไหมฮะ
เอ่อตอนนี้เราก็คือให้ท่านนอน
ครับผม
อยู่ในท่านี้ใช่ไหมฮะ
ครับยังไม่ได้จับท่านตั้งตรง
แต่ตอนนี้ที่ว่าจะจับขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้ทำ
ครับ
ผมก็คือตอนนี้อาจจะว่า คือตอนนี้มันมีเรื่องยุ่งๆ
อืมหลายๆอย่างครับผมอืม
เกี่ยวกับหลายๆอย่างเราต้องปรึกษาหลายๆฝ่ายแล้วก็เลยคิดว่า
ครับผม
เราไม่ได้ ถือสิกขาตรงที่ว่าเป็นผู้ดูแลตรงนี้
อืม จะทำอะไรคนอ่าครับผม
เราทำทุกอย่างถวายหลวงปู่แล้ว
ครับ
ด้วยกตัญญูตาถวายแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
จริงๆก็อยากจะเผยแพร่ปฏิปทาท่านอะไรที่ท่านทำดีๆไว้เยอะมาก
อืมครับ ครับก็ได้แต่ขอให้สิ่งที่ท่านต้องการได้เป็นอย่างที่ท่านต้องการครับผม
ครับอ๋ออีกอย่างหนึ่ง หลวงปู่เนี่ยท่านบอกว่าครูบาอาจารย์เนี่ย เวลาไหว้พระเลยให้นั่งพับเพียบนะฮะ
ครับผม
หลวงปู่ต้องนั่งพับเพียบเสมอถ้าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่
หมายถึงลูกศิษย์ท่าน
ก็ต้องนั่งพับเพียบนะครับอย่าไปนั่งขัดสมาธิท่านขัดสมาธิไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงปู่
ครับ อ๋อสมมติถ้าใครนั่งขัดสมาธิว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หงผิดแล้ว
ผิดแล้ว
ต้องนั่งพับเพียบ
นั่งพับเพียบครับ
ฝั่งไหนยังไงฮะ
พับเพียบเนี่ยอ้าวแล้วแต่ซ้ายขวาได้แล้วแต่แล้วแต่ถนัดแต่ต้องพับเพียบเพราะพับเพียบแล้วจะดูดีถ้าขัดสมาธิจะดูท่านบอกว่าจะดูโอหังดูยโส
หมายถึงอ๋อได้หมดซ้ายขวาได้หมด นะครับอื ม อ๋อ
ท่านพูดฟังง่ายเพียงแต่ว่าบางทีฟัง
เราไปใช้ได้นะคุณผู้ชม
ครับ
นะฮะต่อไปนี้เราก็คือไปคือทุกวันนี้ผมนั่งขัดสมาธิเพราะอะไรรู้มันเจ็บเข่าคือเวลานั่งพับเพียบตอนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้ว
<laughs> ลองลองดู มันจะดูและนิ่มนวลดูน่ารักนะครับเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ย
นะฮะ ครับ ก่อนหมดเวลาฮะ
ครับผม
กลับมาที่รูปเหมือนหลวงปู่หงนิดนึงนิดนึงทำไมถึงต้องมีเสือทำไมถึงต้องมีงูฮะเป็นเพราะอะไร
<laughs> เสือเนี่ยคืออำนาจบารมีรุ่นนี้ท่านสร้างเพื่อว่าเหมือนกับว่า
ครับผม อืม
ให้ให้อยู่บนมีอำนาจ
ครับผม
ให้เป็นเอก
อืม
นะฮะจะมีก็เหมือนกับว่าจะคุมคนเนี่ย
ครับ อ่า ต้องมีอำนาจมีบารมี
ก็สามารถจะต้องต้องมีอำนาจมีอำนาจก็ต้องมีอำนาจที่ดีด้วยนะฮะ
ครับผม
เราก็เป็นลูกศิษย์ท่านก็ต้องมีศีล
ครับ
นี่อยากจะให้ดูอย่างหนึ่งยังพอมีเวลาเหลือใช่ไหมฮะ
ครับผม มีฮะนิดนึงฮะได้ฮะ
รุ่นนี้เนี่ยพระพิฆเนศเนี่ย
ครับ
หลวงปู่บอกว่าเป็นครูบาอาจารย์ท่านจริงๆเป็นเพื่อนท่านท่านบอกเป็นเพื่อนกัน
ครับผม
เพราะว่าสมัยท่าน หมูถ้าย้อนผมบอกแล้วว่าวันหนึ่งก็เล่าไม่จบ
ฮะ ครับ
อันนี้ตอนที่สร้างเนี่ย ท่านบอกว่า ท่านท่านทำปู่พิฆเนศเนี่ยท่านทำบอกว่าให้ปิดตา
ครับ อืม
และทำงานเนี่ยเห็นไหมงานเนี่ยจะ
ครับ
จะเป็นเนรมิตอิทธิฤทธิ์ออกมาแล้วก็ยาวจนถึงมาจดด้านหลัง
อ๋อไปไขว้กันไขว้กันถูกไหมฮะ อ๋อนี่
นะฮะและงวงเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
งวงเนี่ยก็จะยืดยาวมาพาด
ฮะ พาด มาด้านหลังนี่เลย
ครับมีมีเป็นกรแต่งไว้ว่า
ครับ
สองมือปิดตา สองงาโอบอ้อมกันกาย
ครับ
หนึ่งงวงงามใหญ่อุดปิดทวรา
อ๋อ
นี่เป็นที่มาของอ้อมจักรวาล
ครับผม
พระพิฆเนศอ้อมจักรวาล
อืม
แล้วคนที่ปั้นนี่เป็นนายช่างกรมศิลป์
ครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะฮะ
ไม่มีใครมีเขาก็ยังบอกว่าคิดได้ยังไง
ครับ ฮะแล้วด้านในอะเนี่ยที่ที่ที่ออกเป็นกริ่ง
นี่เป็นกริ่งฮะเป็นกิ่งด้วย
ครับผม
ตอนที่สร้างเราสร้างสามนิ้วนะฮะนี่เป็นสร้างห้านิ้วขึ้นมาให้ใหญ่ขึ้น
ครับ อืม
เมื่อก่อนได้สร้างสามนิ้วเขาถามว่าแล้วกิ่งใส่ทางไหน
ครับผม ครับ นั่นน่ะสิฮะ
<laughs> ไม่บอกดีกว่า
กำลังจะถาม
<laughs> ปล่อย
ด้านบนมาฮะ บอกได้ไหมฮะ พี่ตีบอกได้ไหม
คนหาไม่เจอกิ่งเข้าทางไหน
ครับผม ฮะ
จริงๆอาจารย์สร้างกิ่งในองค์เยอะมากเลยนะสร้างกิ่งในองค์แบบที่ว่าไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรเลย
ครับผม อ๋อตั้งแต่กระบวนการสร้างเลยถูกไหมฮะ
ตั้งแต่เทลงไปเลยครับ
ครับ
แล้วกิ่งก็อยู่ในนั้นเลย
อืม
ดังเองอ้าวแล้วใส่กิ่งตอนไหน
ครับ
ก็บอกไม่ได้เพราะมันเป็นเคสของแต่ละ
อืม ครับผมอ๋อเป็นเทคนิควิธีการของเขา
การสร้าง ก็จะมีแต่กองทุนที่สร้างได้กิ่งในองค์เนี่ยฮะ
นี่ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่หงเนี่ยต้อง ให้ดีเนี่ยคือต้องออกโดยกองทุน
เราก็ไม่กล้าพูดว่าต้องออกโดยกองทุนแต่ว่าหลวงปู่พูดเองว่ากองทุนทำถูกต้องทุกอย่าง
ครับผมอืม ครับผมนะครับเอาละฮะ
นะฮะอันนี้ สำหรับที่อื่นเนี่ยเราก็ว่าเขาก็ทำถูกต้องอะแต่ของเรานี่พูดจริงว่า
ครับผม
หลวงปู่เราต้อง
คือภายใต้การกำกับดูแลโดยหลวงปู่
แล้วก็คือตามอย่างที่ท่านต้องการทุกอย่างนะฮะ
ขออนุญาตหลวงปู่ ครับผมปิดท้ายนะหากคุณผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะมาต่อยอดเรื่องราวหลวงปู่เนี่ยก็คือมาพบเจอพี่ตีได้
ครับผม ครับ ครับ ได้ครับที่ร้านนัดดาพรมที่
ที่ พันทิพย์บางกะปิ
พันทิพย์บางกะปินี่แหละครับชั้นห้า
ครับผมมาอยู่ร้านทุกวันไหม
ผมจะคือผมทำพิธีพราหมณ์ด้วย
ครับผม
อันนี้ก็จะติดต่อคุณลวิแล้วกันนะคุณลวิแสงแก้ว
ได้ครับผมอืมนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตีมากๆเลยครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ตรง
นะฮะ ครับ ครับผม ยินดีมาก ครับ
นะครับจากลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่หงเลยนะฮะขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเยี่ยมชมชมรมพระนะครับมีร้านที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่พักสักครู่เดียวครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา